สวัสดีครับสวัสดีนะครับแฟนๆหวยนะครับช่องนะครับหวยเด็ดจัดไปทุกท่านกันเลยนะครับก็มาพบกันนะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับก็จะเป็นในสูตรเก่านะครับซึ่งในงวดที่แล้วนี่สูตรดับล่างนี่มาเป็นเลขเด่นซะงั้นนะครับเนาะ <laughs> นี่ครับมีแต่6กับ6เลยนะฮะก็มาออก61นะครับสูตรนี้กลับมาเข้าแล้วนะครับสูตรล่างนะฮะสูตรล่างก็มาล่างนะครับหลังจากที่หลุดไป2งวดนะครับสูตรลับนี่แต้มเดียวเองนะฮะแต้มเดียวเองนะครับแต้มเดียว79 70ออก79 67ออก67ให้ไป71นะฮะสูตรนี้สูตรเลขดับ นี่สูตรนี้นะฮะให้เลขไหนไปก็ไม่มาเหมือนเดิมนะครับรวมสูตรนี้ด้วยนะครับเนาะผมว่าสูตรอะไรดีกับสูตรรวยไปดีนะฮะน่าจะเป็นเลขดับหรือเปล่านะครับแต่สูตรที่ยังกลับมาเข้านะก็เป็นสูตร19ปีเนาะตัดเข้านะฮะ97เนาะ9779นะครับเนาะ ซึ่งในสูตร499เนี่ยผมย้อนไปดูสถิติไปดูก็คือในสูตร499เนี่ยในหลัก10เนี่ย หลัก10มีอยู่2ตัวเนี่ยมันจะมาตัวเด่นสักตัวหนึ่งนะครับในแต่ละงวดเนี่ย งวดที่แล้วนะครับก็มา7นะครับงวดก่อนหน้านะครับก็2 2กับ8อ่ะก็มา8นะครับเนาะมา8มา8 9ด้วยนะครับ เนี่ยก่อนหน้านี้นะครับก่อนหน้านี้สถิติของในสูตรนี้ก็ ก่อนหน้านี้16ธันวานะครับสูตร499ให้5 5กับ4นะ5กับ4อ่ะก็มา5ทั้งบนทั้งล่างเลยนะครับแล้วก็1ธันวา499นะครับหลัก10หลัก10 6กับ7อ่ะก็มา7นะฮะ นี่แหละนะครับเนาะสูตร499ก็คือเน้นเอาหลัก10นะฮะเป็นเลขเด่นนะครับแล้วก็มาดูในงวดล่าสุดแล้วกันนะครับว่าจะได้นะครับในตัวเลขไหนกันบ้างนะครับสลับในสูตรเก่าๆเนาะ3-4 ปีแล้วเนาะในแต่ละสูตรนะครับเริ่มแรกเลยนะครับก็จะเป็นในสูตร499นะครับสูตร499นะครับงวดที่แล้วก็หลัก10ก็เข้านะฮะงวดนี้ก็จะได้นะครับในที่ใน7 7 5 5 7 5 0 7 9 5 7 9 0นะครับแล้วก็หลักร้อยเป็น8นะ8 5 5 8 5 0 8 9 5 8 8 9 0นะครับ อ่ะนี่แหละนะฮะสำหรับในที่ในสูตร499นะที่บอกว่าในหลัก10เนี่ยนะครับมักจะมานะครับมักจะมานะครับในที่ในนะครับตัวเด่นก็แสดงว่าในงวดนี้เน้นเด่น5กับ9นะฮะ5กับ9หรืออยากจะจับคู่95เลยก็ได้ นะครับแต่ก็ชุดสวยเนาะนะครับเนาะเนี่ยนะฮะ ต่อไปนะครับก็จะเป็นในสูตร19ปีนะครับสูตร19ปีในงวดที่แล้วก็ตัดเข้า2ตัวนะครับงวดที่แล้วตัดเข้า2ตัวก็คือตัดเข้านะครับในที่ใน7997นะฮะในงวดนี้ได้เลขไหนนะฮะได้เลขไหนก็คือจะเป็นนะครับในที่ใน0 19ปี 0 2 5 0 2 6 0 7 5 0 7 6นะครับซึ่งสูตรนี้นะครับไปชนกันในหลักร้อยนะครับหลักร้อยชนกันในที่ใน0นะครับก็เลยได้0ตัวเดียวนะฮะส่วนในที่ในหลัก10เนี่ยหลัก10ไปชนกันในที่ใน2นะครับ ก็เลยได้ชุดประมาณเท่านี้นะฮะ อ่ะนี่แหละนะครับสำหรับในสูตร19ปีงวดที่แล้วตัดเข้า2ตัวงวดนี้จะตัดเข้าไหมนะครับแต่ที่แน่ๆแหละนะครับถ้ามันตัด2ตัวนะครับมาชนกัน2สูตรนี้ไม่ค่อยจะออกเลยนะส่วนมากไม่ค่อยจะออกนะแต่ก็อาจจะมีบางงวดนะที่ไปออกนะครับเนี่ยอย่างเช่น50เนี่ย5005เนี่ยมันชนกัน7007เนี่ยก็ชนกันนะครับ แล้วก็ มี2คู่นะครับที่ชนกันนะแสดงว่า2คู่นี้ไม่มาหรือเปล่าก็ไม่แน่นะฮะแต่ส่วนมากไม่ค่อยออกนะครับต่อไปนะครับก็จะเป็นในสูตรอะไรดีนะฮะสูตรนี้ก็เอาไปเป็นเลขดับแล้วกันเนาะ ไม่มาหลายงวดแล้วนะครับก็จะเป็นที่ใน40 40 41 42 43 10 11 12 13 80 80 8 8 1 8 2 8 3นะครับนี่แหละ สูตรนี้เอาไปเป็นเลขดับเลยแล้วกันนะครับเนาะหรือว่างวดที่จะมานะครับเนาะอ่ะต่อไปก็ควบคู่กันนะฮะสองสูตรนี้เป็นสูตรบนเหมือนกันนะครับ สูตรรวยไปดีนะครับเนาะเป็นสูตรเลขดับซะแล้วนะครับเนาะไปเล่นดับซะแล้วนะสูตรนี้ก็จะเป็นที่ใน73 72 70 83 82 80 53 52 50นะครับนี่แหละนะครับสองสูตรเนี้ย ไม่ออกมาหลายงวดแล้วนะครับเนาะให้เลขไหนไปเนี่ยไม่ค่อยจะออกนะครับก็แสดงว่าเนี่ยมันชนกันนะครับ80เนี่ย81เนี่ยไม่ออกนะครับ82ไม่ออก83ไม่ออกแต่ก็ไม่แน่นั่นแหละนะครับมันอาจจะมาเข้าก็ได้นะครับสถิติที่ผ่านมา ก็ไม่เข้าเลยนะฮะหลังๆนี่2สูตรนี้นะก็เลยให้เป็นเลขดับไปเลยแล้วกันนะครับต่อไปก็จะเป็นนะครับในสูตร ดับนะครับเลขดับงวดที่แล้วนี่ก็ถือว่า มานะครับเนาะไม่ดับนะฮะดับล่างนะครับในงวดนี้นะครับดับ10นี่ก็จะได้นะครับในที่ในสูตรแรกเป็น2นะครับสูตรที่2เป็น9สูตรที่3ได้7 4ได้5นะครับสูตรที่5ก็จะเป็น5ส่วนในหลักหน่วยนะครับก็จะเป็น8นะครับ7เนาะ5 4 5นะครับ ก็ถือว่า สูตรหลักหน่วยเนี่ยสูตรแรกเนี่ยก็ถือว่าเอาอยู่หลายงวดแล้วนะครับเนาะ งวดที่แล้วหลุดนะครับงวดที่แล้วหลุดดับล่างนะครับมาเป็นเลขเด่นนะครับ 61 ก็แสดงว่าสูตรที่หลุดก็คือในสูตรที่2สูตรนี้ชอบหลุดเหมือนกันนะสูตรนี้สูตรที่2สูตรที่3ส่วนหลักหน่วยหลุดสูตรที่2แล้วก็สูตรที่4นะฮะ อ่ะนี่แหละนะครับเราสำหรับในสูตรที่หลุดนะครับ มันอาจจะหลุดอีกก็ได้นะครับเพราะว่ามันก็เคยหลุดต่อเนื่องอยู่นะครับถ้าว่าจะหลุดนะครับถ้าว่ามันจะหลุดก็คือหลุดในสูตรที่2 3 4 5เนี่ยนะครับเนาะสูตรแรกเนี่ย ก็โอกาสหลุดน้อยนะครับเนาะก็แสดงว่าถ้ามันจะหลุดก็อาจจะเป็น97ก็ได้นะครับหรืออาจจะเป็นในที่ใน7 7 7 5หรือ7 4เนี่ย เนาะ อ่ะก็ตามนั้นแหละนะครับเนาะต่อไปก็จะเป็นในสูตรงวดที่แล้วเข้านะฮะสูตรนี้สูตรล่างเดินดีนะครับ ก็แต่ละสูตรนี่ใช้มา 2 3 4 ปีแล้วนะครับเนาะในงวดนี้นะครับก็จะได้นะครับในที่ใน38 38 39 30แล้วก็จะเป็นในที่ใน31นะครับ48 49 40 41นะฮะ58 59 50 51นะครับ และสูตรที่ทิ้งไม่ได้เลยนะฮะก็คือในสูตรนี้นะครับสูตรลับ นะครับก็ในงวดนี้หลัก10ชนกันที่8นะฮะก็จะได้ในที่ใน7 7 6 8 6 9 6 7 8 8 8 9 8นะครับ อ่ะก็สูตรทั้งหมดนะครับสำหรับในที่ในงวดนี้นะฮะก็เป็นสูตรเก่าๆนะครับแล้วก็ลองนำไปพิจารณากันนะครับถ้าเกิดว่าสูตร499เนี่ยนะครับถ้ามันหลัก10จะมาในตัวเด่นนะฮะงวดนี้5กับ9ก็เน้นเอาที่5นะครับมี5ไหนอาจจะเป็น5 2หรือเปล่านะครับ5 2ไม่ได้นะมีอยู่ในสูตรนี้นะครับเนาะนะฮะมีอยู่ในสูตรนี้5 2 5 0นะครับมี5ไหนนอกเหนือกว่านี้ก็จะเป็นในที่58นะครับ58 59ได้อยู่ก็มีในสูตรนี้ด้วยนะครับเนาะ58 59 5 5ไหนอีกนะครับ55 58 59แล้วกันถ้าชอบ5ถ้าชอบ9ถ้า9คิดว่าถ้า9จะมาก็อาจจะเป็นในที่ใน96นะครับ96 98ซื้ออะไรก็ได้ที่มันไม่มีใน2สูตรนี้นะฮะอะไรดีแล้วก็รวยไปดีนะครับเนาะ98 96นะก็ได้นะฮะ93 93 94ก็สวยอยู่เหมือนกันนะชุด94นี่ เนาะ94 96 9 94 96เนาะ98นะครับถ้าชอบ9นะเพราะว่าสูตรนี้ก็ไว้ใจไม่ได้นะครับสูตร499นี่นะครับนี่ก็อาจจะออกตามชื่อสูตรเลยก็ได้นะครับ49นี่อ่ะลองดูแล้วกันนะครับคนจะถูกซื้อตัวไหนก็ถูกนะฮะไม่จำเป็นต้องไปซื้อเยอะจับไปหลายตัวนะครับก็ขอให้ทุกท่านโชคดีแล้วกันนะครับเนาะอ่ะอันนี้ก็เป็นสถิติของในงวดที่แล้วนะครับก็ถือว่านะครับผลออกไปในที่ใน979นะครับแล้วก็ ใกล้เคียงเนาะสูตรลับนะครับ ก็สูตรนี้เข้าเนาะนะฮะสูตรนี้ก็2งวดนะหลุดไป2งวดก็กลับมาเข้าแล้วนะครับเนาะ61เป็นสูตรล่างนะครับเป็นสูตรล่างก็มาล่างนะครับส่วนเลขดับนี่ก็ รอเอามาอยู่นะฮะเนาะสำหรับในสูตรก็มีเข้าในสูตร19 ปีนะฮะตัดเข้าแล้วก็สูตรในสูตร499นี่ก็หลักร้อยหลัก10เนาะหลัก10มานะครับเนาะถ้าเอาหลัก10เป็นเลขเด็ดส่วนสูตรอะไรดีนะครับก็ให้เป็นเลขดับเลยแล้วกันนะครับให้ตัวไหนมานี่ก็ไม่ต้องไปซื้อนะครับเนาะแต่ก็ไม่แน่นอนหรอกนะครับบางทีอาจจะมาเป็นเลขเด่นก็ได้นะครับยังไงก็ขอให้ทุกท่านนะครับโชคดีแล้วกันนะยังไงก็อ่ะเลขมันก็วนออกตัวเดิมนะครับเนาะเนี่ย เป็นเลขใกล้ตัวนะครับเลขห้องเนาะ เลขห้องเดิมเลขรถนะครับเลขบ้านเลขที่นะครับเนาะก็วนอยู่ตรงนี้แหละนะครับหรือว่ารอบนี้จะวนมานะครับ79หรือจะวนมา58หรือ53หรือ83นะครับแล้วอ่ะคนจะถูกซื้อตัวไหนก็ถูกขอให้ทุกท่านโชคดีแล้วกันนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ